อั้มพัชราภาตอบดราม่าอาหารเอศุภชัยราคาแพงเกินไป ล่าสุดอั้มพัชราภาศิลปินในสังกัดของเอศุภชัยได้ออกมาเผยถึงเรื่องดังกล่าวว่าเราบอกเขาว่าแพงจังเลยแต่พอเขามาแจกแจงหมูเขาซื้อหมูจากคนที่อั้มสั่งซื้ออันนู้นอันนี้อั้มเข้าใจแล้วว่าทำไมราคานั้นส่วนกุ้งก็ถามว่าทำไมถูกจังเลยมันไม่ชิน390 399 บาททำไมถูกทำไมเมนูอื่นแพงเขาก็บอกว่าเขาลงตามต้นทุนของเขาที่จริงกุ้งเขาไม่ได้กำไรเลยแล้วน้ำจิ้มเขาก็ให้ถุงใหญ่แล้วทุกอย่างมันแพงนะคะนี่ไม่ได้อวยนะไม่ได้เข้าข้างบางอย่างแพงก็รู้สึกแพงแต่พอเรารู้ว่าซื้อของจากคนนู้นคนนี้ก็เข้าใจได้อั้มว่ามันแพงอะไรรู้ไหมค่ารถวงเล็บค่าขนส่งพอเราบวกค่ารถไปก็รู้สึกแพงที่ค่าส่งแหละรับว่าพี่เอเครียดหลังเจอดราม่านางก็ไม่ได้ว่าอะไรจริงๆนางเป็นคนโลกสดใสแบ๊วๆอะค่ะก็ปล่อยผ่านไปทุกใจนางก็ไม่ค่อยพูดอะไรหรอก ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะอย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ